สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกับยาและช่องสวนเขียวกาญจน์byยากันอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่ายาลงคลิปเกือบทุกวันเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้ยาก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับบอนสี2ชนิดนะคะ ก็คือบอนสีฮองเฮา แล้วก็บอนสีปีกกินรีค่ะ เนื่องจากว่าทางสวนเขียวกาญจน์ของยานะคะ มีทั้งบอนสีฮองเฮา แล้วก็บอนสีปีกกินรีนะคะ ทั้งสองตัวเลยค่ะ ยาก็เลยอยากที่จะนำบอนสีทั้งสองชนิดนี้นะคะ ซึ่งเขาจะมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ มาให้เพื่อนๆชมกันค่ะเพื่อนๆ ซึ่งในช่วงแรกๆที่ยาเข้ามาสู่วงการบอนสีใหม่ๆนะคะ ยาก็ยังแยกไม่ออกเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ นี่บอนสีฮองเฮาค่ะ อยู่ซ้ายมือค่ะ ส่วนขวามือนี่เป็นบอนสีปีกกินรีค่ะ บอนสีปีกกินรีนี่เขาจะมีปลายใบเรียวแหลมมากกว่าบอนสีฮองเฮานะคะ พอดีบอนสีฮองเฮาต้นนี้คือช่วงปลายใบเขางอก็เลยอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะคะเนี่ย ค่ะเนี่ยค่ะ บอนสีฮองเฮาเขาจะมีปลายใบที่แหลมนะคะ เหมือนกันแต่ว่าจะสั้นกว่า บอนสีปีกกินรีนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ค่ะ ก้านใบนะคะ เรามาดูก้านใบ ก้านใบของบอนสีฮองเฮาต้นนี้นะคะ จะมีสีเปลือกมังคุดค่ะเนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ซึ่งถ้าเป็นบอนสีปีกกินรีนะคะ เขาจะมีก้านใบสีเขียวอ่อนกว่าค่ะ บอนสีปีกกินรีต้นนี้นะคะ ทำให้เราจินตนาการถึงหญิงสาวนะคะ ที่มีความอ่อนหวาน และอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ซึ่งเป็นนางในวรรณคดีค่ะ ขอบใบมีความพลิ้วและปลายใบชี้ลงที่พื้นดินนะคะ เป็นบอนสีที่มีลวดลาย เส้นใบนะคะ แล้วก็ เส้นกระดูกชัดกว่า บอนสีฮองเฮาค่ะเพื่อนๆ และเราก็จะเห็น สีของพื้นใบของบอนสีฮองเฮานะคะ จะมีสีแดงเข้มกว่าบอนสีปีกกินรีค่ะเพื่อนๆ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วดูไม่ยากเลยค่ะ นี่ยาเอามาตั้งคู่กันนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูได้ชัดเจนค่ะ มีอีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นบอนสีปีกกินรีเหมือนกันค่ะ ต้นนี้นะคะ พื้นใบจะสีอ่อนกว่า อีกต้นหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าต้นนี้ยาจะเลี้ยงเอาไว้ในที่ร่มค่ะ เขาก็จะเป็นสี ออก ชมพูอ่อนๆนะคะ ต้นนี้ ส่วนต้นนี้สีจะเข้มเพราะว่า ยาเอาไว้ให้โดนแดดช่วงบ่ายค่ะ นี่ค่ะ เทียบกันนะคะ หวังว่าเมื่อเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสามารถแยกออกนะคะว่า บอนสีต้นไหนเป็นบอนสีฮองเฮา และบอนสีต้นไหนเป็นบอนสีปีกกินรีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสวนเขียวกาญจน์byยากันด้วยนะคะ วันนี้ยาก็ขอลาเพื่อนๆ ไปพร้อมกับภาพบอนสีสวยๆ ของบอนสีสองชนิดนี้ค่ะ บอนสีฮองเฮาและบอนสีปีกกินรีค่ะ สวัสดีค่ะ